สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆนะครับ ผู้ท่องโลก YouTube นะครับสืบค้นข้อมูลหาความรู้ต่างๆนะครับ วันนี้มีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากนะครับ ในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวรถนะครับ มอไซค์นะครับรีเลย์นะครับ เรื่องของรีเลย์ชุดนี้นะครับ เป็นรีเลย์เดิมๆรถคันนี้ 20 ปีนะครับ20 อายุ 20 ขวบเต็มๆนะครับ ไม่ได้ใช้งาน นานมากนะเอามาพูดถึงเรื่องของรีเลย์เลยแล้วกันนะครับที่แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่แล้วนะแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ คือ มันมีอาการไฟเลี้ยวไม่กระพริบนะครับมีอาการไฟเลี้ยวไม่กระพริบผมก็คิดอยู่นานว่าผมจะไปซื้อ รีเลย์ตัวใหม่มาหรือเปล่าหรือว่าหลอดไฟมีปัญหา ค่าโอห์มมันก็ไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้เกินอะไรมากมายครับผมก็เลยตัดสินใจแกะนะฮะ แกะดูรีเลย์เดิมๆนี่แหละนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ คือผม test แล้วทดลองแล้วคือมันได้นะ รีเลย์ เดิมๆนะครับมันคิดว่ามันเสียมันไม่ได้แล้วอะ ถ้าเราเคาะอย่างนี้มันถึงจะกระพริบให้อะ จริงๆแล้วแบตเตอรี่ เราก็เปลี่ยนใหม่แล้วใช่ไหม หลอดไฟ มันก็หลอดเดิมนะหลอดไฟหลอดเดิมๆมาค่าของทุกอย่างของมันก็ต้องโอเคลงตัวอยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่ช่างมอเตอร์ไซค์นะครับขอย้ำตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ มีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์วงจร ระบบพวกระบบไฟนะครับก็เลยแกะรีเลย์ตัวนี้นะครับออกมาดู นี่พี่น้อง จริงๆแล้ว พอแกะออกมาดูนะครับมันเป็น ผมก็เลย ทำความสะอาดหน้าสัมผัส จุดที่มัน แตะกันนะฮะจุดที่มัน เป็นหน้าสัมผัสนะครับพอมีกระแสไหลผ่านขดลวดนะครับขดลวดมันก็จะ เนี่ยผลักไอตัว กระเดื่องตัวนี้นะให้มันขึ้นมาติดข้างบนนะครับมันก็จะมีไฟออกมา แล้วทีนี้ คือมันติดแล้วมันไม่กลับนี่คือประเด็นครับที่แบบว่ามันค้างเลยนะ มันติดแล้วมันไม่กลับผมก็เลย จิ้มนะครับให้จิ้มฝั่งนี้นะครับลองดูก่อน เนี่ย เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสก่อนนะครับมันจะเป็นแสงนิด เยอะแยะเลย ระวังช็อตนะครับ ให้เอา test lamp นะครับหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นแบนหน่อยกดฝั่งนี้กดฝั่งนี้นะครับกดฝั่งนี้ลง กดเพื่ออะไรกดเพื่อให้ มันมีช่องว่างระหว่าง เนี่ยตัวล่างกับตัวบนเนี่ย กับแผ่นทองแดงข้างบนแล้วทีนี้ ข้างหน้า คือถ้าตรงนี้มันแนบสนิทกันปุ๊บอ่ะ ตัวนี้มันจะเป็นช่องว่างฝั่งข้างหน้ามันจะอ้าขึ้นเล็กน้อยเห็นไหมครับมันจะอ้าออกจากกัน อ้าออกจากกันเล็กน้อยพอทีนี้ มันก็จะทำให้ลักษณะการพยุงที่มันแบบเป็นขากระเดื่องครับ มันอยู่ในลักษณะที่ถูกต้องเพราะว่ามันใช้งานมานาน อันนี้ คือไม่ได้ฟันธงนะครับแต่ว่าพอเทสแล้วลองแล้วทำแล้วมันได้จริง ก็อยากให้เพื่อนๆลองดูก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจไปซื้อใหม่อ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูก็ได้นะครับ อันนี้ก็แบตก็เปิด นานแล้วนะ อ่ะเนี่ยครับ มันก็จังหวะเดิมนะจังหวะเดิมของเทน่าเลยแหละ ถ้าไฟแรงกว่านี้อาจจะเร็วกว่าหรือเปล่า <laughs> มันคงไม่เร็วกว่านี้นะครับนี่ครับกระเดื่องก็ทำงานปกติเลยครับขาด มัน อันนี้กระแสไหลผ่านขดลวดเนาะ มันก็จะทำ เกิดแรงดันนะครับดัน บาดนี้ดันขึ้นมาแล้วมันบกกลับนะสาเหตุมันนะครับก็เลยได้แกะดู ซึ่งเป็นที่มาของคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเฮ็ด YouTube มา4 ปีผู้ติดตามมี2คนครับพี่น้อง